สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัวนะคะ เราจะมาทำน้ำพริกอ่องไข่นะคะนี่แม่ย่าได้สูตรมาจากเพื่อน แม่ย่าทำทานบ่อยค่ะ อร่อยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เอากระเทียมสับกับหัวหอมนะคะ ผสมกันมาผัด แล้วก็สับ ให้ละเอียดนะคะ เอามาผัดให้หอม เสร็จแล้วเราก็เอามะเขือเทศที่เรา จะเอามาทำน้ำพริกกันนะ1ลูกสับนะคะ เสร็จแล้ว มาผัดเครื่องปรุงเราก็มีพริกป่นนะคะ พริกป่นแล้วก็น้ำพริก เราจะทำน้ำพริกให้หอม แล้วก็ใส่ กะปิสัก ช้อนเล็กๆนะ ช้อนชานะคะ มาผสมกับน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่เครื่องปรุงลงไป ไข่เราใช้ลูกหนึ่งก็พอนะคะ เพราะเราทำถ้วยเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดให้หอมนะคะ ขั้นตอนแรกแม่ย่าไม่ได้ทำให้ดู เพราะว่า พอดีมันติดขัดตรง กล้องนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เลยทำตรง ให้ดู ทีนี้เราก็ ไข่เรามาตีนะคะ พอผัดให้เสร็จไข่เราก็มาตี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  ให้มัน ได้ที่เราก็เอามาผัดนะคะ เปิดไฟให้แรงหน่อย เพราะว่ามะเขือเทศเรา เริ่มจะสุกใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราคน นะคะ เราคนคลุกให้มันเข้ากันจนน้ำมันแห้ง เราไม่ต้องเติมน้ำแล้วนะคะ เพราะว่า เรา ใช้น้ำที่เรา2ช้อนที่เราผสมกะปิไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นก็จะหอมนะคะ นี่ก็คือทำง่ายๆทำในครัวนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยนี่ก็ได้ที่แล้วนี่ค่ะ นี่ก็คือน้ำพริกอ่องกะปิของเรานะคะ ขอโทษทีนะคะ หม้อมันเล็กด้วย เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะหน้าตาเนี่ย รูปลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยก็จะเป็นน้ำพริกอ่องไข่นะคะ มันทำง่ายด้วยนะคะ มันไม่ต้องใช้เวลาแล้วก็อร่อยด้วยนะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แม่ย่าจะตักเสิร์ฟนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ค่ะ หอมค่ะ หอมอร่อยค่ะ สวยหน้าดูนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ หน้าตา นี่ค่ะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทำง่ายค่ะ นี่คือ น้ำพริกอ่องไข่แม่ย่านะคะ สูตรทำง่ายๆในครัวเรานะคะ นี่ค่ะ เราก็เสิร์ฟกับแตงกวา นี่คือพุทรานะที่มันเหลืออยู่ในครัวนะคะแม่พุทราเล็กๆแม่ย่าก็เอามาต้มนะคะ แล้วก็นี่ก็กระเจี๊ยบนะคะนี่กระเจี๊ยบแขกนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะทำง่ายค่ะ เห็นไหม ไข่ลวกฟองหนึ่งมะเขือเทศ แล้วก็มีกระเทียม หัวหอมนะคะ นี่ค่ะทานง่ายๆ ดัดแปลงเอานะคะ ถ้าเราเพราะว่าแม่ย่าเนาะ ไม่กินหมูใช่ไหมคะไม่ทานหมูเราก็เอาไข่เอาไก่นะคะเนาะ อาหารเมืองบ้านเราเนาะอาหารเมืองเราก็น้ำพริกอ่องมันอร่อยเนาะเราก็เอาไข่พอดีมีเพื่อนเขาแนะนำมาเขาบอกอร่อยมากเลยเอามาทำดูอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้ หอมนะคะหอมกลมกล่อมนะคะ ลองไปทำดูนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ